เดนจิโร่ครับชายที่ได้ชื่อว่าเก่งและแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเก้าปลอกดาบแดงครับและคนที่เก่งที่สุดคนนี้ครับถ้าเปรียบเทียบฝีมือกับโซโลครับสองคนนี้ใครจะเก่งกว่ากันเรามาฟังกันดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงเดนจิโร่ครับชายที่ได้ชื่อว่าเก่งและแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเก้าปลอกดาบแดงครับถามว่ารู้ได้ไงครับก็คือข้อมูลมันเปิดเผยออกมาแล้วนะ <laughs> ใน Vivre Card นะครับได้มีการบอกมาครับว่าเดนจิโร่นั้นครับเป็นคนที่เก่งที่สุดในเก้าปลอกดาบแดงนั่นเองครับเขาเป็นคนที่สามารถผ่าเรือได้เป็น2ซีกแบบง่ายดายแบบชิลๆนะครับแถมยังสามารถต่อสู้ปรามือกับโซโลได้ดีระดับหนึ่งเลยครับพอพูดถึงเดนจิโร่ครับก็ต้องพูดถึงเหตุการณ์ในอนิเมะครับตอนที่เจ้าเดนจิโร่ปรากฏตัวขึ้นมาครับแล้วก็ทำการผ่าเรือไคโดครับ ฉากนี้นี่ก็เป็นที่ฮือฮาเหมือนกันครับคือในมังงะเนี่ยฉากนี้อาจจะไม่เท่าไหร่ครับอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะแต่ว่าถ้าเป็นในอนิเมะครับมีการใส่เอฟเฟกต์ใส่คลื่นดาบซะดูอลังการมากนะครับเป็นการที่เดนจิโร่นะครับเขาฟันดาบครับแล้วก็คลื่นดาบอันนั้นของเขาเนี่ยพุ่งไปผ่าเรือของกองทัพไคโดลงได้อย่างง่ายดายครับเป็นการ turn pro นะครับนักดาบอันดับต้นๆของโลกนะครับต้องสามารถผ่าเรือได้แบบชิวๆอย่างนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยครับที่ได้บทสรุปสักทีครับว่าในบรรดาเก้าปลอกดาบแดงนั้นเนี่ยใครเก่งและแข็งแกร่งที่สุดนะครับก็มาลงเอยอยู่ที่เดนจิโร่คนนี้นี่เองครับคือก่อนหน้านี้ครับคนที่เป็นตัวเต็งนะว่าเก่งแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยคนก็จะเชียร์หลักๆอยู่2คนครับก็คืออาชูล่าครับผมรวมถึงตัวเดนจิโร่ด้วยครับในอดีตอาชูล่าเนี่ยก็จะมีดีกรีนะครับเป็นยากุซ่าแห่งแคว้นคูริครับถูกเรียกว่าเป็นอสูรด้วยครับคือฝีมือดีมากครับแล้วก็เป็นตัวอันตรายสุดๆนะครับเป็นที่น่าหวาดกลัวต่อบุคคลทั่วไปครับเคยต่อสู้ปรับมือกับโอเด้งด้วยครับถึงขั้นทำให้โอเด้งเนี่ยต้องเลือดตกยางออกอะไรกับเขาด้วยเหมือนกันครับก็ถือว่ามีชื่อเสียงเรียงนามที่ดีระดับหนึ่งเลยครับส่วนด้านเดนจิโร่เนี่ยถ้านับไปในช่วงอดีตนะครับคือเดนจิโร่ก็ยังอายุน้อยยังเด็กๆอยู่นะครับถ้าเปรียบเทียบสเกลพลังในตอนนั้นครับในช่วงเวลาที่อาชูล่านะครับเป็นตัวอันตรายเป็นอสูรนะเป็นยากุซ่าแห่งคูริครับตัวเดนจิโร่ในเวลานั้นครับคงยังไม่สามารถรับมือกับอาชูล่าได้อยู่แล้วครับแต่ว่าเดนจิโร่ครับผมก็จะมามีช็อตเด็ดๆนะครับที่ทำให้แฟนวันพีซเนี่ยครับรู้สึกว่าเขานี่คือเก่งแข็งแกร่งเสียเหลือเกินครับในตอนที่เขาต่อสู้แล้วก็ปรามือกับโซโลนั่นเองครับเขาต่อสู้กับโซโลด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยครับดูแล้วแบบชิลๆนะครับไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลหรือไม่ได้มีท่าทีจะเอาจริงแต่อย่างใดครับแต่ตัดมาทางด้านโซโลครับ มีอารมณ์ที่หงุดหงิดหัวเสียครับที่ไอตัวเก่งๆพันนี้เนี่ยมาขวางทางโซโลนะครับโซโลเนี่ยก็อยากจะจัดการโอโรจิอะไรประมาณนั้นครับเป็นนักสู้ชั้นแนวหน้าของกลุ่มอยู่แล้วครับทั้ง2คนนี้ครับแต่ตอนนี้เราก็รู้อย่างชัดเจนครับที่ข้อมูลเปิดเผยมาใน Vivre Card ครับว่าเดนจิโร่นั้นเก่งและแข็งแกร่งกว่าครับเรามาลองดูย้อนรอยกันครับว่าสำหรับการพัฒนาการของเดนจิโร่ครับเขาสมเหตุสมผลหรือเปล่าครับกับการที่เขาเนี่ยจะได้รับการยกย่องว่าเก่งและแข็งแกร่งที่สุดในหมู่บรรดาเก้าปลอกดาบแดงครับปัจจุบันนี้เดนจิโร่อายุ 47 ปีครับแต่เขาเนี่ยเริ่มมีบทบาทในภาควาโนะนี้ครับแล้วก็เริ่มที่จะพบเจอโอเด้งเนี่ยก็ต้องย้อนไปเมื่อ 41 ปีที่แล้วนู่นเลยครับตอนนั้นเดนจิโร่จะมีอายุแค่ 6 ขวบครับผม ฟังไม่ผิดครับ6 ขวบครับคือแม่งเด็กมากครับก็เทียบได้กับเด็กประมาณป.1 ครับหรือไม่ก็อนุบาล 3 นะครับ แต่เดนจิโร่ครับเนี่ยอย่างที่ดูภาพครับผมอันนี้คือไม่ได้พูดเล่นนะครับคือเนี่ยอันนี้คือภาพในอนิเมะภาพในมังงะเลยนะครับว่าตัวมันโตมากครับแม่งเป็นเด็กโข่งครับผมเด็กอายุ6 ขวบแต่คือมีทั้งความเจ้าเล่ห์มีทั้งความชาญฉลาดครับเดนจิโร่ในตอนนั้นเนี่ยเขาอะคลั่งไคล้โอเด้งมากครับหลงไหลได้ปลื้มในวีรกรรมบ้าๆบอๆของโอเด้งครับทั้งที่ในเวลานั้นครับโอเด้งครับถือว่าเป็นตัวอันตรายครับเป็นตัวปัญหาครับที่จะสร้างเรื่องราวสร้างความวุ่นวายให้กับคนทางประเทศวาโนะอยู่เสมอครับแต่ว่าก็มีเดนจิโร่นะครับเพียงคนเดียวนะผมที่ชอบโอเด้งปลื้มโอเด้งมากครับหลังจากที่โอเด้งจัดการเทพภูเขาแล้วครับก็ทำให้โอเด้งเนี่ยได้ผู้ติดตามมา2คนครับก็จะเป็นคิเนมอนกับเดนจิโร่ครับ2คนนี้เนี่ยติดตามโอเด้งแบบพร้อมๆกันเลยครับคิเนมอนนั้นถือว่าติดหนี้บุญคุณโอเด้งครับก็เลยอยากจะรับใช้โอเด้งครับแต่สำหรับเดนจิโร่ครับเขาอ่ะคลั่งไคล้โอเด้งมานานแล้วครับพอได้เจอโอเด้งตัวเป็นๆครับก็เลยอยากจะติดสอยให้ตามโอเด้งนะผมจึงรู้สึกว่าให้เครดิตกับเดนจิโร่มากกว่าครับที่แหมจงรักภักดีกับโอเด้งมากๆครับคลั่งไคล้โอเด้งมาแต่เดิมอยู่แล้วครับเป็นคนที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อโอเด้งครับพร้อมที่จะถวายหัวให้กับโอเด้งโดยที่ไม่คิดชีวิตครับถ้าจะอวยต่อกันอีกสักนิดนึงครับอยากจะให้เดนจิโร่ครับได้รับตำแหน่งคนที่เป็นข้ารับใช้แล้วก็ติดสอยให้ตามโอเด้งเป็นคนแรกเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ร่วมใช้ชีวิตกับโอเด้งกันมาอย่างยิงยาวครับผมจนเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วครับผมตอนนี้เดนจิโร่เนี่ยอายุ 17 ครับ เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มเก้าปลอกดาบแดงครับรวมถึงโอเด้งนะครับมีการปะทะเผชิญหน้ากับทางด้านกองทัพไคโดนะครับเป็นการต่อสู้ที่โคตรจะเสียเปรียบครับเรื่องจำนวนขุมกำลังนี่ต่างกันอย่างชัดเจนครับแต่เป็นทางด้านซามูไรแห่งประเทศวาโนะนะครับเกือบจะเอาชนะกลุ่มร้อยอสูรนี้ได้ครับแต่ก็ได้นะครับผมอย่างที่ทราบกันดีครับ <laughs> โอเด้งโดนทุบซะนะ พ่ายแพ้อะไรกันไปครับโอเด้งตายเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับพอโอเด้งตายเนี่ยเดนจิโร่นี่มีทั้งความโกรธเกลียดเครียดแค้นนะครับซะจนใบหน้านี่คือเปลี่ยนรูปร่างไปเลยครับอันนี้เป็นการแสดงออกที่เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าเดนจิโร่นั้นครับโอ้โหถ้าเทียบกับเหล่าบรรดาเพื่อนๆนะ เขานี่คือมีความเกลียดแค้นต่อไคโดเกลียดต่อโอโรจิซะมากกว่าใครอีกนะครับเพราะว่าอาการแม่งออกแบบเบอร์สุดมากครับโกรธเกลียดซะหน้าเปลี่ยนกันเลยทีเดียวนะคนอื่นถามว่าโกรธเกลียดไหมก็โกรธก็เกลียดแหละแต่ไม่มีใครหน้าเปลี่ยนเหมือนเดนจิโร่เลยสักคนนะครับเดนจิโร่นี่คือเปลี่ยนหน้าแบบไม่ต้องศัลยกรรมกันเลยนะหลังจากที่ใบหน้าเขาเปลี่ยนครับเขาก็เปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่ครับผมใช้นามแฝงว่าเป็นเคียวชิโร่ครับเริ่มใช้ชีวิตในฐานะยากุซ่าครับรวบรวมสมัครพรรคพวกครับกลายเป็นยากุซ่าชื่อดังครับแล้วก็ไปเป็นยากุซ่าแห่งเมืองหลวงนครบุปผาครับแทนที่ตำแหน่งของเฮียวโกโร่นะครับตรงนี้เนี่ยนับว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเดนจิโร่ครับและน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยได้ฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ครับ จนมีฝีมือเหนือกว่าใครในบรรดาก้าวปลอกดาบแดงครับเพราะในช่วงเวลานี้นะครับเดนจิโร่ก็ต้องฝึกฝนตัวเองอย่างเต็มที่ครับเจอศัตรูมากมายก่ายกองครับแล้วก็ต้องกำลาบคนอีกมากมายครับเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยก็มีแค่แบบตัวคนเดียวนะครับก็ต้องไปไล่เล่นงานพวกยากุซ่าลูกกระจอกคนนู้นคนนี้อะไรไปครับทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยอยู่ใต้อานัตครับรวบรวมคนพวกนี้เนี่ยมากลายเป็นลูกน้องของเขานะครับการต่อสู้มากครั้งการต่อสู้จำนวนนับไม่ถ้วนนะครับเป็นการฝึกฝนตัวเองได้อย่างดีครับจากที่หนีตายออกมาครับหัวเดียวกระเทียมลีบครับค่อยๆที่จะรวบรวมลูกน้องมากขึ้นมากขึ้นครับจนกลายเป็นกองกำลังกลุ่มใหญ่ครับมีชื่อเสียงเรียงนามที่ดังกระฉ่อนครับแม้แต่โอโรจิเองเนี่ยก็ยังเคยได้ยินชื่อของเคียวชิโร่ครับหัวหน้าแก๊งยากุซ่าคนนี้ครับแล้วตัวเคียวชิโร่เองครับก็ดำเนินการตามแผนนะครับผมแหมวางแผนไว้อย่างแนบเนียนนะ ไปฝากตัวรับใช้ครับเป็นลูกน้องของโอโรจิครับต้องนับถือในความอดทนของเขาครับถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ชิดแล้วก็มีโอกาสที่จะฆ่าโอโรจิแบบนับครั้งไม่ถ้วนครับเขาก็ยังไม่ลงมือผลีผลามครับเฝ้ารอวันเวลาแห่งคำทำนายเพื่อที่จะรอวันแก้แค้นแบบสมบูรณ์แบบนะครับทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเป็นคนที่โกรธเกลียดแล้วก็มีความแค้นต่อโอโรจิมากกว่าใครครับการที่เขากำลาบพวกเหล่าจิกโกแล้วก็เป็นหัวหน้ายากูซ่าเองได้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยครับขัดเกลาตัวเองมามากพอแล้วครับแต่พอเขามาเป็นคนรับใช้โอโรจิเป็นองครักษ์ของโอโรจิครับก็น่าจะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งครับที่เขาเนี่ยต้องขัดเกลาฝีมือตัวเองให้มันเหนือชั้นขึ้นไปอีกให้มันพัฒนาขึ้นอีกครับก็จะเก่งแล้วก็โหดสัตว์รัสเซียมากขึ้นไปครับเพราะการที่จะเป็นองครักษ์ของโอโรจิได้นะครับฝีมือมันต้องเก่งแข็งแกร่งเหนือใครอยู่แล้วครับเพราะโอโรจินี่ก็มีคนหมายหัวเยอะครับเป็นคนขี้ขลาดเป็นคนขี้ระแวงครับสำหรับโอโรจิครับเพราะนั้นการที่เขาจะเรียกใครสักคนมาคอยอารักขาเขาได้เนี่ยมันก็ต้องเก่งแล้วก็แข็งแกร่งสุดๆนะครับต้องเก่งในขณะที่ว่าสามารถที่จะจัดการทุกคนได้ครับที่จะมาปองร้ายโอโรจินะครับตามเส้นทางชีวิตตลอด 20 ปีที่ผ่านมาครับมันก็จะพอเข้าใจได้ครับว่าเดนจิโร่ครับต้องมีการฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองครับเพราะในเส้นทางของเขาเนี่ยต้องมีการพิสูจน์ตัวเองครับผมมากกว่าใครๆเพื่อนเขานะครับต้องคอยอยู่ข้างกายโอโรจิอะไรอย่างนี้ครับส่วนคนอื่นนั้นเนี่ยก็เก่งแข็งแกร่งขึ้นก็จริงอยู่ครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับเดนจิโร่คือมันเข้มข้นมากกว่าไงครับเรื่องความโกรธเกลียดเครียดแค้นนะครับแรงผลักดันแรงจูงใจของเดนจิโร่นะครับน่าจะเข้มข้นแล้วก็หนักแน่นมากกว่าใครเพื่อนนะครับก็คิดดูแล้วกันนะว่าเกลียดนะผมเกลียดจนหน้าเปลี่ยนกันทีเดียวเชียวนะลองเปรียบเทียบฝีมือระหว่างเดนจิโร่กับโซโลครับก่อนหน้านี้ครับก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นที่ฮือฮาครับตรงที่ดูแล้วเดนจิโร่กับโซโลนะฝีมือแบบใกล้เคียงสูสีกันนะต่อสู้ปราบมือกับโซโลได้ครับโดยในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยก็ดูแล้วยังพูดยากครับว่าฝีมือมันห่างชั้นมันต่างชั้นหรือใครเก่งกว่ากันมากกันแค่ไหนนะครับแต่พอมาในตอนนี้ครับน่าจะพอเห็นถึงความต่างของสเกลพลังได้อยู่ครับว่าใครเก่งกว่าครับ สุดท้ายครับก็ยังคงต้องยกให้โซโลอยู่ดีครับที่ดูแลเดียมีฝีมือดีกว่ามีภาษีดีกว่าทางด้านเดนจิโร่ครับเปรียบเทียบกันในตอนต่อสู้ไคโดครับตอนที่เก้าปอกดาบแดงครับ4คนร่วมมือกันประสานพลังกันครับในการโจมตีใส่ไคโดครับเป็นการโจมตีแบบซ้ำแผลเดิมเลยครับทำให้ไคโดเนี่ยเลือดกระฉูดออกมาครับแล้วก็ล้มตึงกันไปนะ ตอนนั้นก็นึกว่าไคโดเนี่ยจะโดนเผด็จศึกแล้วครับแต่กลับกลายว่าก็สร้าง damage ได้บ้างนิดหน่อยนะครับเพราะไคโดเนี่ยพอลุกขึ้นมาครับไคโดเองยังเหยียดหยามเลยครับว่าแหมใช้ท่าโอเด้งก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับแหมจะเปิดแผลเก่ามันยังไม่ได้เลยได้แค่แบบเจ็บๆคันๆนะครับ เหยียดหยามเขาอีกนะครับนั่นขนาดใช้4คนแล้วนะครับแล้วแบบใช้ท่าโจมตีเลียนแบบโอเด้งอะไรก็แล้วนะครับยังแทบไม่ได้ระคายผิวไคโดอะไรเลยครับแต่ดูด้านโซโลครับใช้ท่าอาชูล่าครับบวกกับดาบเอ็นมานะครับสามารถที่จะสร้างบาดแผลใหม่ให้กับไคโดได้เลยครับแม้แต่ไคโดเองเนี่ยยังกล่าวชมโซโลเลยครับลามไปถึงขั้นที่ว่าคิดว่าโซโลเนี่ยมีฮาคิราชันขั้นสูงซะอีกด้วยครับถ้าเอาเหตุการณ์ตรงนี้เป็นตัวชี้วัดครับก็ดูแล้วเนี่ยโซโลนั้นยังมีฝีมือที่เก่งและแข็งแกร่งกว่าเก้าปอกดาบแดงอยู่ระดับหนึ่งเลยครับอันนั้นการโจมตี4คนครับยังเทียบเท่ากับโซโลคนหนึ่งไม่ได้เลยนะผม โซโลก็ยังคงเก่งแข็งแกร่งและโดดเด่นอยู่นะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับเรื่องราวของเดนจิโร่ชายผู้ได้ชื่อว่าเก่งและแข็งแกร่งที่สุดในเก้าปอกดาบแดงครับย้อนรอยพร้อมกับอธิบายครับว่าทำไมเขาถึงเก่งแข็งแกร่งมาได้ถึงทุกวันนี้ครับก็เป็นคนที่มีแรงผลักดันมีแรงจูงใจมีความเครียดแค้นที่มากกว่าคนอื่นๆครับรวมถึงบอกไปในช่วงท้ายคลิปนี้ด้วยเลยครับว่าถ้าเปรียบเทียบความเก่งกาจระหว่างเดนจิโร่กับโซโลครับตอนนี้ก็น่าจะสรุปได้อย่างชัดเจนครับว่าในท้ายที่สุดแล้วโซโลเก่งและแข็งแกร่งกว่าเดนจิโร่นั่นเองครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับและเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ